สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารินีดาโอนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ สาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 2 นะคะ ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ ซึ่งการศึกษาปฐมวัยนะคะ ได้เป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมของทางวิทยาลัยชุมชนนะคะ ในการเรียนการสอนของทางวิทยาลัยชุมชนก็จะให้เราเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งบางครั้งก็จะให้นักศึกษาได้เขียน mind map แล้วก็ผ่านความคิดนะคะ แล้วก็นำเสนอของแต่ละกลุ่ม แล้วก็ให้เราเดินเวียนไปเลยค่ะ เป็นการศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็สามารถแบบจัดแจงกับเพื่อนๆ และแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนๆ ได้ค่ะ แล้วสาขาปฐมวัยนะคะ บางครั้งก็บางสัปดาห์เราจะลงพื้นที่ไปดูสภาพแวดล้อมจริงนะคะ ว่าเด็กปฐมวัยเราควรจัดการกันยังไง และได้เรียนรู้ว่าการจัดบรรยากาศการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยเราควรจัดเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับการศึกษาปฐมวัยนะคะ เป็นการเรียนการสอนที่ได้รับความนิยมจากนักศึกษาทางนราธิวาสมากเลยนะคะ เป็นสาขายอดฮิตเลยนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจอยากเรียนสาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะ ก็สามารถมากรอกใบสมัครที่ทางวิทยาลัยชุมชนได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลาวินีมูซอเลงนะคะ ศิษย์เก่าวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสปี 58 ค่ะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านบาตูมิตรภาพที่ 66 ค่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่าวิทยาลัยชุมชนเป็นวิทยาลัยที่เป็นโรงเรียนที่ดีใกล้บ้านค่ะ แล้วก็สามารถสร้างอะไรเขาเรียก สามารถสร้างโอกาส เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาเรียนที่นี่ เพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็ยกระดับการศึกษาของเราให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ อยากจะบอกว่าจากการที่ได้เรียนมาสามารถนำประสบการณ์ที่ได้มา มานำใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการทำงานของเราค่ะ อยากเชิญชวนนักศึกษาหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ต้องการศึกษาต่อนะคะ เอกปฐมวัย จากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่นี่สร้างให้ทุกคนได้มีโอกาสต่อยอดทางการศึกษาได้ค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนะอุแล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาตูมิตรภาพที่ 66 อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการติดตามดูแล น้องๆที่ประสบความสำเร็จจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ โรงเรียนของเราได้รับการ สนับสนุนนะคะจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสซึ่งเป็นสถาบันแห่งหนึ่งที่ได้ส่งนักศึกษาเข้ามาฝึกประสบการณ์และจากที่ผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะน้องๆที่จบจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นบุคคลที่มีคุณภาพมากๆนะคะซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างผลงานล่าสุดนะคะที่น้องๆเขาได้แสดงศักยภาพออกมาก็คือการนำนักเรียนไปแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดนราธิวาสและได้รางวัลชนะเลิศกลับมานะคะปัจจุบันน้องเขาก็เป็นบุคลากรของโรงเรียนและก็เป็นบุคคลที่ มีความพร้อมสูงและมีความรับผิดชอบสูงและสามารถนำนโยบายของโรงเรียนที่ โรงเรียนได้กำหนดไว้ไปใช้ไปถือปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยมนะคะและในวันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องๆที่จบจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่มาฝึกประสบการณ์ที่นี่และได้ทำงานที่นี่นะคะซึ่งเรามีความเห็นตรงกันของ ทีมบริหารนะคะในการรับน้องเข้าทำงานต่อที่นี่เพราะเห็นว่าน้องเขาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสอีกครั้งที่ให้การสนับสนุนในการพัฒนาคนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราค่ะขอบคุณค่ะ